ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่องของเรานะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ตัวละครที่ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นตัวละคร DPS นะครับผมสาย Assassin นะครับหรือว่าสายตัวที่แบบว่าเน้น Flanker นะครับเน้นรอบเข้าด้านหลังศัตรูนะฮะฆ่า support ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมซึ่งตัวละครนั้นก็คือ Black Panther นั่นเองครับ ก็สำหรับ Black Panther นะครับผมเป็นกีตัวละครที่เกมนะครับให้ความยากระดับสี่ดาวเลยนะครับผมซึ่งความยากเนี่ยมันก็พอสมควรมันก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันต้องใช้ความเข้าใจนะครับทางด้านของ skill พอสมควรเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ skill ของตัวละครนี้นะครับผมว่ามันต้องใช้อะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วมันใช้อ่ามันทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเข้าใจทุกอย่างแน่นอนครับผมไปดู skill กันเลยครับ โอเคครับสำหรับ Black Panther นะครับผมนะ skill นะครับผมผมจะเริ่มจากการโจมตีธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับการโจมตีธรรมดา Black Panther นะครับเป็นการข่วนแบบนี้นะครับ อ่าทำ damage ระยะประชิดนะครับก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมไว้ใช้เป็น damage ปิดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า Black Panther นะครับเป็นตัวละครที่ damage นะครับไม่ได้มาจากการโจมตีปกตินะครับผมนะฮะ damage เนี่ยจะมาจาก skill ของเขาซะส่วนใหญ่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยดีกว่าครับ skill แรกนะครับผมเป็น skill คลิกขวานะครับผม skill คลิกขวานะครับเป็น skill ปาหอกนะครับผมเมื่อกดใช้นะจะเป็นการเคลื่อนหอกแบบนี้ครับ อ่าศัตรูนะครับผมที่โดนหอกนะครับจะมีอ่าเป็นออร่าอย่างนี้ขึ้นบนหัวศัตรูนะเห็นไหมครับเป็นรูปสร้อยนะครับผมเป็นรูปสร้อยนะขึ้นบนหัวนะครับเดี๋ยวอธิบายความสามารถของสร้อยนี้ผมจะอธิบายทีหลังนะครับแต่ก็สรุปง่ายๆครับ skill คลิกขวานะครับคือ skill ปาหอกนะครับแล้วก็มีสองชาร์จด้วยนะครับเมื่อปาหอกนะเห็นว่ามันจะเป็นเหลือเลขหนึ่งที่ขวาล่างนะครับแล้วก็เป็นวงกลมหมุนรอบนะครับแล้วก็เมื่อโหลดเสร็จจะได้กลับมาสองหอกนั่นเองนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill shift นะครับผม skill นี้เนี่ยเป็น skill ทำมาหากินของ Black Panther เลยนะครับผมเมื่อกด shift นะครับจะทำการ dash ไปข้างหน้านะครับพร้อมกับทำ damage นะฮะ นี่ครับแบบนี้เลยฮะซึ่งมันเป็น skill ที่เร็วมากนะครับคนปกติเนี่ยน่าจะ react กันไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมเป็นหนึ่งใน skill ทำ damage ของ Black Panther เลยนะครับซึ่งกิมมิคของ skill นี้นะครับผมเมื่อศัตรูนะครับติดสถานะสร้อยบนหัวนะครับแบบที่ผมปาหอกใช่ไหมครับเมื่อเราทำการ dash ผ่านนะครับศัตรูที่มีสร้อยบนหัวนะครับจะทำให้อ่า skill พุ่งเนี่ยไม่เสีย cooldown นะครับผมยังไงนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่าสมมติผมปาหอกใช่ไหมครับอ่าศัตรูมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับเมื่อเรา dash นะครับ เห็นไหมครับ skill shift จะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งทันทีเลยนะครับ เออมันเลยทำให้ skill shift นะครับเป็น skill ที่ใช้คั่นระหว่างแต่ละ skill นั่นเองนะครับผม โอเคครับ skill ต่อไปนะครับ skill E นะครับผม skill E นะครับเป็น skill แบบพุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็ทำ damage นะครับจะไม่เร็วเท่า shift นะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งก็จะทำให้มีสถานะ สร้อยคอบนหัวด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ทำให้ skill shift ของเราพุ่งโดนศัตรูตัวนั้นเนี่ยไม่เสีย cooldown เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าสรุปง่ายๆตอนนี้เลยนะครับ skill ของ Black Panther นะครับผม skill shift เนี่ยเป็น skill damage หลักนะครับหลักๆเนี่ยเขาจะไว้ใช้นะครับกับศัตรูนะครับผมแบบว่าเราจะพุ่งไปพุ่งมาใช่ไหมครับแล้วก็คลิกขวาพุ่งนะครับคลิกขวาพุ่งแบบนี้นะครับผม skill พุ่งของเราก็ยังอยู่เห็นไหมครับเราสามารถพุ่งซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม passive ของ Black Panther นะครับผมก็คือการวิ่งไต่กำแพงครับนี่แบบนี้ครับและ Black Panther นะครับหลังจากไต่กำแพงนะครับสามารถ double jump ได้นะครับผมซึ่ง double jump เนี่ยจะมี cooldown ประมาณสามวินาทีนะฮะก็ไว้ใช้นะครับจังหวะที่เราแบบอยากจะเข้าสมมุติว่าศัตรูอยู่นั้นใช่ไหมครับเราอยากจะเข้าแบบจากตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นไปครับกระโดดมานะครับแล้วก็ปาหอกแบบนี้ได้ครับนี่แบบนี้ได้เหมือนกันครับอ่าผมพุ่งพื้น <laughs> ผมพึ่งวืดนะครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าให้เข้าใจง่ายๆครับ skill passive ของ Black Panther คือการวิ่งไต่กำแพงนะครับแล้วก็หลังจากไต่กำแพงนะครับสามารถ double jump ได้หนึ่งทีนะครับผมต่อไปครับ skill Team Up นะครับผม skill Team Up นี่ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ skill Team Up Black Panther นะครับจะมีกับ Magik นะครับซึ่ง skill Team Up Black Panther นะครับผมเป็น skill ย้อนเวลานะครับผมอ่าเป็น skill ย้อนเวลานะครับบางคนจะสงสัยว่ามันย้อนเวลายังไงนะครับผมสมมุตินะครับผมเข้าไปแล้วใช่ไหมครับผมเข้าสุดเลยสมมติผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมเข้าไปปุ๊บปาดอ่าปาดปุ๊บปุ๊บอ่าผมปาดอย่างเงี้ยสมมติผมบืดใช่ไหมครับผมอยากกลับผมกด C ครับอ่าเห็นไหมครับผม Black Panther เนี่ยจะทำการย้อนเวลากลับมานะครับเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ออกนะครับเวลาเราเข้าต่อสู้นะครับผมก็มีประโยชน์มากๆนะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะไว้เก็บใช้แบบว่าเราเข้าไป combo skill ใช่ไหมครับเออถ้าเราหมดแล้วนะครับเราหมดทุกอย่างแล้ว skill เราหมดแล้วนะครับเราก็จะกด C เพื่อย้อนเวลากลับมาในจุดที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องเวลาดีๆนะครับบางทีเราอาจจะกลับไปแบบโผล่ที่เดิมก็ได้นะครับเนี่ยเข้าไปปุ๊บล้วงหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็กดออกฟืดแล้วก็จะกลับไปตรงที่เราปลอดภัยนั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วก็ ultimate ของ Black Panther นะครับผม Ultimate Black Panther นะครับเป็นการ summon นะครับเสือดำออกมาโจมตีศัตรูด้านหน้านะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับ damage ก็หนักหน่วงเอาเรื่องนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญครับทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะสร้อยคอเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับ ultimate อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะครับ ultimate เนี่ยสามารถที่จะ reset skill shift ได้ด้วยนะครับผมดูนะฮะปึ๊บนี่ครับแบบนี้เลยครับทำให้ skill shift นะฮะกลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งทันทีเลยนะครับฉะนั้นนะครับผมในกรณีเล่น Black Panther นะครับ skill ultimate เนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเก็บไว้เป็นช่วงเวลาที่แบบผมพลาดจริงๆนะครับผม dash พลาดนะครับแล้วผมอยากจะปิด damage ตัวนั้นให้ได้นะครับผมก็จะกดใช้ Q นะครับเพื่อที่จะต่อ combo นั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าผมอยากจะล้วงลูน่าตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าผมปาหอกไปปุ๊บผมพุ่งปาหอกปุ๊บแล้วผมพุ่งวืดสมมตินะครับผมพุ่งวืดแบบนี้นะครับผมอยากจะฆ่ามันให้กันมากด Q ครับอ่าปิด damage ได้แล้วนะครับปิด damage ไม่พอนะครับผมถ้าผมข่วนโดนตัวอื่นนะครับผมสามารถที่จะ dash ไปใส่ตัวอื่นต่อได้ด้วยนะครับผมหรือจะใช้เป็นตัว skill เปิดก็ได้ครับเอออันนี้แล้วแต่สถานการณ์คนนะครับแต่ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะใช้เป็นเหมือนกับว่า skill ปิดแล้วก็เป็น skill ที่แบบเวลาผมพลาดจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ reset skill shift กลับออกมานั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดู combo ของ Black Panther กันดีกว่าแบบเบื้องต้นนะครับการเบื้องต้นนะ ทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่า skill shift ของ Black Panther เนี่ยเป็น skill ที่ต้องเอาไว้ใช้คั่นระหว่างกลางของทุก skill นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมใช้ หอกนะครับพุ่งหอกครับพุ่ง E นะครับปุ๊บพุ่งนะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะใช้พุ่งซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ใช้ ulti แบบนี้ครับแล้วก็พุ่งนะครับแล้วก็ให้หอกแล้วก็พุ่งได้อีกนะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะหลากหลายครับแต่ว่าให้พิจารณาไว้ตลอดนะครับว่า skill พุ่งของเราเนี่ยเป็น skill ที่ต้องใช้ปิดเสมอนะครับเออแล้วก็มันไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องแบบว่าต้องใช้พุ่ง หลังจากที่มี buff ติดหัวเท่านั้นนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราพุ่งอีกครั้งหนึ่งติด cooldown หน่อยแต่ว่าปิดศัตรูได้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับยกตัวอย่างนะครับในการล้วงนะครับ support ที่เลือดเยอะนะครับอย่างเช่น Luna Snow อยู่ไหนวะ Luna Snow นะครับ Luna Snow เนี่ยเขาจะเลือดสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับซึ่งสองร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเวลาเรา combo นะครับหอกพุ่งหอกพุ่งนะครับเขายังไม่ตายนะครับนี่หอกพุ่งอย่างนี้ครับหอกพุ่งเนี่ยเขายังไม่ตายครับแต่ว่าถ้าเราพุ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งจะตายนะครับผม อ่าแต่ว่าแน่นอนครับหอกเราจะอ่าพุ่งเราจะติด cooldown นะครับแต่ว่ามันแลกมากับการปิดที่รวดเร็วนะครับเรื่องการที่เราตัด support ฝ่ายตรงข้ามได้ตัวนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่าอย่างอย่างพวก Moon Knight ก็ได้ครับ Moon Knight อ่ะสองห้าศูนย์นะครับอย่างสองห้าศูนย์เนี่ยเนี่ยครับถ้าโดน ชุดเดียวตายเลยครับเห็นไหมถ้าสองห้าศูนย์เนี่ยแค่พุ่งพุ่งปาดพุ่งปาดครับเอ่อหอกปาดหอกปาดตายเลยครับแต่ว่าถ้าสองเจ็ดห้าเขาจะเหลือเลือดหน่อยหนึ่งนะครับเราก็ต้องใช้พุ่งปิดหรือว่าเราจะใช้ skill E ปิดก็ได้นะครับแต่ว่า skill E เนี่ยมันไม่ได้เร็วนะครับมันไม่ได้เร็วเท่ากับ skill shift นะฮะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ปึ๊บนี้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้ครับอืมแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่านะครับมันจะปิดช้ากว่านะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของ Black Panther นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ โอเคมาครับ Black Panther ฮะเกมนี้ครับ วู้ทีมดุเดือดเลือดพล่าน <laughs> ทีมดุเดือดนะครับสี่ DPS นะฮะหนึ่ง support นะครับผมหวังว่าอีกคนหนึ่งเขาจะได้ support แล้วกันนะครับ โอเคฮะหน้าที่ของเรานะครับมีหน้าที่เดียวนะครับในการเล่น Black Panther นะคือการไปล้วง backline ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม มาลุยกันเลยครับผม ไอ้ยา DPS ห้าตัวครับ
Thirty seconds before you attack. Get ready.
The Winter Soldier. It's an honor. You're one of the best in the business.
My performance record as an assassin shouldn't make me anyone's role model.
Hey, I don't tell you not to idolize the red, white, and blue Boy Scout. Let me do.
The battle starts in five, four,
โอ้โอเค กลับมาได้ปกติแล้วทีมปกติแล้วนะฮะ
three, two, one.
ลุยครับเราต้องไป ล้วงข้างหลังให้เพื่อนนะครับ
All you need to do is capture the mission area.
ผม
Got it?
ฝั่งนี้แบบนี้ Black Panther ออกซ้ายดีกว่าครับเพราะว่ามันมีเนินที่เรากระโดดนะฮะ
Together. But right now,
นี่ครับตรงนี้ฮะเราเล่นได้นะครับ
for that.
มาผมจะเล็ง support ฝ่ายตรงข้ามนะหรือไม่ก็ดีไว้ฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผม เวนอมทางนู้นนะ โอเคมีเจฟครับ
Looks like the mission area is yours
โอเคครับ
now.
สวย
Double K
เปิดได้ดีฮะ
O! The mission area is yours!
โอเคครับ จัดว่าสวยฮะใครอันฟิตเหรอ โอเค สวยเลยครับมาลุยต่อฮะเราก็หามุมนะครับหามุมหลบๆเล่นนะฮะ อ้าวทำอะไรของผมวะเนี่ยโอเคเรามาหามุมหลบๆเล่นนะครับผมคอยเข้าหลังศัตรูนะฮะ เขาน่าจะเข้าขวากันหมดแล้วรอบนี้ เราเข้าซ้ายเนี่ยเข้าขวาผมเนี่ยโอเคเจฟมาทางขวาสไปเดอร์แมนเข้าไปแล้วครับ โอเคครับถอยก่อนฮะ skill เราหมดนะครับเราถอยก่อน
Double K O!
อืมเรานั่นไม่ทันนะเมื่อกี้
Half of the mission area. Keep going.
โอเคครับ
Three!
อะไรวะ โหผมจะตายนะครับ
Control lost!
ผมกลับบ้านก่อน เลือดจะหมดนะฮะ เอ้ย thank you วะ ขอบคุณครับ โอเคครับ อุ้ยไม่โดนนะครับเมื่อกี้
I don't have to be center stage.
อุ้ยไม่ตายเจ็บเจ็บไอ้เจ็บไอ้เจ็บ ไม่เอ้ยหนีได้นะ โอเคฮะ เอ้าเวนไม่โดนนะฮะโอเค ได้อยู่ครับ โอเคครับเราขึ้นไปข้างบนนะครับ
Yours!
ไหนมาไหม โอเคมีอ่ามูนไนท์มาข้างบนแล้วนะครับ เรารอนะฮะ เขาเข้าทางไหนเขาเข้าข้างล่างครับ สวยเลยฮะ
Keep fighting until we have a
โอเคครับ สวยฮะ สวยเลยเจฟ
I am free.
<laughs> สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนทำอะไรวะ มัน โอ้ยสติกูจะหลุดสไปเดอร์แมนทำอะไรวะเมื่อกี้ โอเคครับไม่เป็นไร โอเคฮะ ลุยต่อครับ Black Panther นะครับเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกนะครับ Black Panther เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบล้วงแถวหลังเก่งนะครับเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับเออ damage มันแบบรุนแรงมากนะฮะแล้วก็แบบความเร็ว ของเขาเนี่ย
Thirty seconds before you attack.
ทำให้แบบจับยาก มากๆนะครับผม
Get ready.
You ever see Gamora or Drax out there in your empire? I gotta find them. They're the closest thing I have to family.
The battle starts in five, four, three,
โอเค
two,
ลุยนะครับ
one. All you need to do is capture the mission area. Got it?
เดี๋ยวเราออกทางขวานะครับผมเอ้ยออกซ้ายก็ได้นะตรงนี้ออกซ้ายก็ได้ไปเดี๋ยวไปอ้อมทางซ้ายครับ เป้าหมายเราตอนนี้หลักๆก็คือ Moon Knight ครับ The fuck My thanks โอเคฮอกมาทางซ้ายเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมนะอ้อมหลังหน่อยนะครับ โอเคเจฟอยู่บนหัวกรูดนะฮะ
Looks like the mission area is yours to capture now.
อืมไม่โดนครับ โอเคฮอกออกมาไล่ผมนะครับ
A nice deep freeze.
สวยฮะ
It's the grand finale!
โอเค สวย ครับ
Double K O!
ลุยต่อฮะ เจฟด้านบนนะ เราไปหาเจฟกันดีกว่าครับเจฟลงไปแล้วไม่น่ารอดนะเจฟ โอเคครับเจฟตายฮะสไปเดอร์แมนเหรอ ใช่ครับสไปเดอร์แมน
The mission area is yours!
โอ้ยออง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 
A nice deep freeze.
thank you ขอบคุณครับ เฮ้ยทำไมอะ โอ้โยโอ้โยโยโอ้โยโอ้โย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  โอ้ no ไม่นะกรูดอ้าวกูไปไหนวะ ควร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 
A nice deep freeze.
โอเคครับลุยต่อฮะ อันแน่ Thank you
You've captured
เอ้ยปาของไม่โดนนะครับเมื่อกี้
mission area. Keep going.
โอเค
Double kill!
โอเคครับ
It's okay. Admit it.
ลุยต่อนะฮะอู้มันว่ะนะครับ Black Panther <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่เล่นมันเหมือนเดิมนะครับ Black Panther นะครับ
Now.
โอ้ยสะพานพังลุยฮะเรามีสอง skill นะครับชนะลุยได้นะครับ
What do I get for an encore?
สวยฮะ
Glory is almost
ควรควรควร
Keep it
โอเคครับสวยฮะฮอกเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้ฮอกเราอ๋อฮอกไปนู่นแล้วนะครับกลายเป็นแบนเนอร์แล้วนะฮะสไปเดอร์แมนเข้า point ไปครับ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
สวยครับเชฟน่าจะ ulti ใช่ครับตามนั้นเลยฮะโอเคสวยครับ จี จี ฮะเกมนี้ผมทำได้ดีมากครับ <laughs> เกมนี้ผมทำได้ดีมากครับโอ้ตายศูนย์เลยนะฮะ
Another epic victory!
โอเค Victory นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็นตัวละครที่ถ้าคนรู้ว่ามันต้องเล่นยังไงต้องทำอะไรนะครับมันเป็นตัวที่เก่งมากครับโอเคครับก็ได้ เอ็ม วี พี ปิดท้ายไปอย่างสวยงามนะครับผมก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Black Panther นะครับไม่มีอะไรต้องพูดนะครับตัวละครนี้ยังไงก็ S นะครับผมเก่งทุกอย่างจริงๆถ้าเรารู้ว่าต้องทำยังไงนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคิดไงกับ Black Panther นะครับสามารถจะคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปของผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย